นักชกที่แม้แต่ยอดมวยอย่างแสงมณีสอกาแฟมวยไทย ถึงขั้นเอ่ยปากว่าไม่อยากเจอเพราะความแข็งแกร่งของเขา ที่ล่าสุดเพิ่งฝากผลงานอันลือลั่นสนั่นโลก บนเวทีวันแชมเปี้ยนชิพโดยใช้เวลาเพียงแค่ หก วินาทีเท่านั้น แต่ชีวิตจริงของกัปปิตันเพชรยินดีอะคาเดมี่หรือชื่อเดิมดีเซลเล็กอุดดอนเมือง กลับไม่ได้ง่ายดายเหมือนชัยชนะในไฟต์ล่าสุด เพราะเขาต้องกัดฟันอดทนรอคอยเวลานี้มานานหลายสิบปี กว่าจะมีโอกาสได้เฉิดฉายอย่างเต็มตัวอีกครั้งอย่างเช่นในปัจจุบัน เจ็ดแปดเก้า Story ใน อี พี นี้จะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกัปปิตันเพชรยินดีอะคาเดมี่กำปั้นเจ้าของฉายาไอ้หนุ่มซินตึ๊ง ผู้มีเอกลักษณ์คือทรงผมและหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรามวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า กัปปิตันมีชื่อจริงว่าอหนึ่งคัดมาลสี ชื่อเล่นเบส เกิดที่บ้านนาหนองทุ่ม ตำบลฝั่งแดง อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพู เขาเติบโตมาในสภาพแวดล้อมชนบท และลิ้มรสความยากลำบาก ตั้งแต่เยาว์วัย กัปปิตันจึงเริ่มมองหาโอกาสใกล้ตัว นั่นคือการชกมวยภูธรเพื่อสร้างชีวิตใหม่ เขาเริ่มเป็นที่รู้จักในชื่อดีเซลเล็กเพชรศิริยิม จากสไตล์มวยบู๊ เตะขา ต่อยหมัดรุนแรง ร่างกายทนทรหด หัวจิตหัวใจดี ไม่ค่อยแสดงอาการใดๆ จึงเป็นที่ชื่นชอบของเหล่าเซียนมวย บวกกับเอกลักษณ์จดจำง่าย นั่นคือไว้ทรงผมแบบเดียวกับบรูซลี พระเอกหนังต่อสู้เรื่องไอ้หนุ่มซินตึ๊ง ที่เคยดังในเมืองไทยเมื่อ สี่สิบ กว่าปีก่อน ทำให้ดีเซลเล็กได้รับฉายาจากสื่อมวลชนและแฟนมวยว่าไอ้หนุ่มซินตึ๊ง ชีวิตบนเส้นทางมวยของดีเซลเล็กเพชรศิริยิม แรกๆก็ดูว่าจะไปได้สวย เก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่อง เคยขึ้นชั้นไปเจอกับยอดมวยเอกอย่างแสนชัย ปกรณ์ เอฟ สิบหก และดาเมียนมาแล้ว แถมยังมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน ทั้งแป๋งกองปราบและอู๊ดดอนเมือง แต่ปัญหาใหญ่เกิดขึ้น เนื่องจากดีเซลเล็กเป็นนักมวยที่โครงสร้างร่างกายใหญ่ จึงต้องชกเวทใหญ่ที่มีตัวต่อยน้อย แม้จะมีดีกรีเป็นถึงแชมป์เวทีมวยลุมพินี แต่ในน้ำหนักที่มากทำให้ดีเซลเล็กเริ่มหาคู่ชกไม่ได้ ส่งผลให้ปีปีหนึ่ง เจ้าตัวมีรายการชกแค่ไม่กี่ครั้ง จนต้องขยับขยายไปชกมวยสากลสมัครเล่นให้กับกองทัพที่สังกัด และมวยไทยสมัครเล่นที่เจ้าตัวสร้างชื่อคว้าเหรียญให้กับทีมชาติไทยในมหกรรมซีเกม จากค่าตัวที่เคยได้รับหลายหมื่น เมื่อเว้นว่างนานหลายเดือน ไฟต์สุดท้ายในการชกมวยไทย ดีเซลเล็กอู๊ดดอนเมือง ได้รับค่าตัวประมาณ สองหมื่นหกพัน บาทเท่านั้น แถมยังไม่รู้อีกว่า อีกนานแค่ไหนกว่าเขาจะได้ขึ้นสังเวียนอีกรอบ สิ่งเดียวที่ดีเซลเล็กทำได้ คือซ้อมรอรายการ และพยายามคุมน้ำหนักให้น้อยที่สุด เพื่อจะบีบเวทลงมาหาคู่ชกในอนาคต ที่ยังไม่รู้ว่าจะเป็นใคร กระทั่งวันหนึ่ง เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์โปรโมเตอร์แห่งเพชรยินดีบ็อกซิ่ง เล็งเห็นศักยภาพ และความตั้งใจของดีเซลเล็กอู๊ดดอนเมือง จึงเริ่มเจรจา ดึงนักชกวัย ยี่สิบเจ็ด ปี เข้ามาอยู่ในการดูแล เพื่อปลุกปั่นผลักดันส่งเสริมให้ขึ้นแท่น เป็นมวยเงินล้านคนต่อไป ดีเซลเล็กตัดสินใจย้ายมาร่วมชายคาเพชรยินดี พร้อมเปลี่ยนชื่อเป็นกัปปิตันเพชรยินดีอะคาเดมี่ โดยได้มีการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการเมื่อเดือนกันยายน สองพันสิบเก้า นับเป็นการหวนกลับมาร่วมงานกับทางเพชรยินดีอีกครั้ง หลังจากกัปปิตันเคยเริ่มต้นชกมวยในเมืองกรุงกับศึกสายเพชรยินดีมาก่อน ตั้งแต่ยังเป็นดาวรุ่งหนักแค่หนึ่งร้อยปอนด์ ซึ่งกัปปิตันไม่ทำให้เสี่ยโบ๊ทผิดหวัง เขาเป็นนักมวยที่มีความขยัน มีระเบียบวินัยสูง ตั้งใจฝึกซ้อม แม้จะถูกเทรนให้ชกทั้งแบบมวยไทยและคิกบ็อกซิ่ง แต่กัปปิตันก็ไม่เคยปริปากบ่นสักคำ รวมถึงยังมีความอดทนสูง จนลดน้ำหนักได้เยอะมากแบบน่าเหลือเชื่อ โดยปกติเวทที่ดีที่สุดของกัปปิตันอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์ ซึ่งไม่ใช่น้ำหนักปล่อยๆของตัวเอง แต่เชื่อไหมว่าเขาสามารถรีดน้ำหนักลงมาเหลือแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ปอนด์ได้ เพื่อง่ายต่อการหารายการชก แม้ตัวเองจะลำบากและแสนเหนื่อยในการลดน้ำหนักหลายกิโลต่อไฟต์ กัปปิตันเพชรยินดีอะคาเดมี่ประเดิมชื่อใหม่สังกัดใหม่ในกติกามวยไทยโดยการเอาชนะยอดขุนพลสิทธิ์มนชัยสองครั้งติดต่อกันก่อนมาเจอพิษโควิด สิบเก้า ทำให้เจ้าตัวไม่มีรายได้ยาวนานหลายเดือนเมื่อสถานการณ์เริ่มดีขึ้นวันแชมเปี้ยนชิพทาบทามกัปปิตันขึ้นไปชกเป็นหนแรกเจอกับของแข็งอย่างเพชรธนงเพชรเฟอร์กัสนักชกรุ่นพี่ดีกรีเข็มขัดแชมป์สิบหกเส้นในกติกาคิกบ็อกซิ่งที่เข้าทางเพชรธนงส่วนกัปปิตันเพิ่งเคยต่อยคิกบ็อกซิ่งก่อนหน้านี้มาแค่ครั้งเดียวในชีวิตเสียงระฆังดังขึ้นเพียงแค่หกวินาทีในยกที่หนึ่งกัปปิตันหาช่องต่อยหน้าแค่หมัดเดียวก็สามารถล้มเพชรธนงไปอย่างน่าเหลือเชื่อสร้างประวัติศาสตร์เป็นหนึ่งในการน็อกเอาท์ที่เร็วที่สุดในโลกของการแข่งขันคิกบ็อกซิ่งระดับอาชีพพร้อมทั้งแจ้งเกิดว่าที่ซุปเปอร์สตาร์ดาวบู๊คนต่อไปในศึกวันแชมเปี้ยนชิพนามว่ากัปปิตันเพชรยินดีอะคาเดมี่แฟนเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าสนใจประวัติด้านไหนของวงการมวยหรือประวัตินักมวยคนไหนคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยและหากผิดพลาดประการใดต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยและอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเรามวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า